โป่งไล่หลัง
ปัดสิบฟ้าจัด
ขาขอพร
กูนึกว่าจะว่าหนา สองสาม
ไปมาเขา
เอา
เออ เฮ็ดได้เลย เออ นี่หลังบ้านกันนี่
โอ้ย
โอ้ย
เอา เสียบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จัด เฮ้ยโอ้หน้าไม่อยู่พี่ยังมาเป็นทางว่างนะ
ตีสองตีสอง
เอาเสียบ โอ้ยแห้งโคตร
อุ้ย
เฮ้ย
เน็ตก่อนวะ
ทำไรอะ
กำลังเหยียบเต็ม ห้าสอง ไปไปเลย เออ
โอ้ย
โอ้
สร้างเอาให้นะเอาแน่หน่อย
คะแนน
ยังกล้าเอาอยู่บ่เฮ้ย
โอ้โหหนามือ เฮ้ย ตามมาฮะว้าว หกสามงานจะยองเลย
เอา
เสียบ บอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ย บอก เอาอีก สี่ หก โอ้ สามแล้ว เออเอาขามมาค่ะ
อย่าอย่า อย่าอย่าไปเต้นเน็ตไหม
เอาสิครับ เฮ้ย
บ้านก่อนหลังบ้านก่อน
เอาไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มืดแล้วมืดแล้ว
เน็ตบอ
ห้าลูกกันโดนลูกเลย ไปอีกอีกอีก
ปล่อยปล่อยเออไอ้ห่าเอ้ยให้ได้คะแนนไปเลย
อาเจ็ดป่ะ
แปด แปดห้าแปดห้าแปดห้า จอด ขอโทษเอาอีกลูกนึงว่ะ
เก้าห้า เอาไป เออ
คิดต่อก่อน
จะบอกจะบอกมวยอุดรก่อนไปแล้ว
เกือบข้ามกำแพงไปครับผม
หกเก้าสอง
เอออย่าอย่าขี้โกงเฮ้ย เอาเดี๋ยวอีกเซตหนึ่งนะนี่
ยี่ยี่ลูกเก้า
ยังมาแล้ว
เอ้า เฮ้ย
เฮ้ยลองลูกโดดก่อน
โอ้ลูกโลหาแล้ว
อ๋อพี่บอกแล้วพี่บอกแล้วมาเออ
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปครับ
เฮ้ยมา
เฮ้ย
ไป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  โอ้ยมันยืนอย่างเลย
มันยืนเลยเนาะ
จ้าจะไม่เอาละ
เถียงกันแล้วด่ากันแล้วมันด่ากันแล้ว
ไอ้ตลกไอ้เออ
เรียกมึงไม่เอาอ่ะ
ยังมาแล้วแล้ว
เอาสตาร์ทไอ้เพชร เฮ้ย
ด่ากันแล้วมันด่ากันแล้วมันด่ากันแล้ว
เอาระยองตายคนนึงเลยเหรอ
เอ้า
ระยองตายเหรอ
ตายคนนึง
เอาสตาร์ทเสียบเฮ้ย
อะไรนะ
เก้า